สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD Shop นะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอนะครับสำหรับรถนะครับที่มีอาการนะครับว่าออกตัวอืดนะครับคันเร่งมีอาการหน่วงนะครับ หรือว่ารถเหยียบไม่ค่อยไปเร่งแซงรถคันหน้าไม่ได้ดั่งใจนะครับรถมีควันดำนะครับ วันนี้นะครับเราจะมานำเสนอนะครับเป็นกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับ แบรนด์ Jumper Horse นะครับเป็นตัวนี้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น 13 step นะครับ13 step นะครับก็จะมีนะครับโหมด0นะครับคือโหมดค่าคันเร่งเดิมของรถนะครับโหมด 1-8 คือการปรับระดับความเร็วในการออกตัวนะครับว่าเราชอบ feel ไหนนะครับในการขับขี่นะครับโหมด A จะเป็นโหมด auto นะครับคือกล่องจะคำนวณค่าให้อัตโนมัติจากแรงเท้าที่เราเหยียบไปที่คันเร่งนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีโหมด B นะครับโหมด B ก็คือจะเป็นโหมดที่ไว้ใช้สำหรับการขับรถขึ้นเขานะครับจะทำให้รถเรานะครับมีประสิทธิภาพในการขึ้นเขาได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับแล้วก็โหมด C จะเป็นโหมดปิดควันดำนะครับแล้วก็จะมีโหมด H นะครับคือโหมด เดินหอบเสียงท่อไอเสียนั่นเองนะครับสำหรับท่านที่ทำท่อมาอยากจะโชว์เสียงท่อนะครับก็สามารถใช้โหมด H ได้นะครับตัวนี้นะครับก็จะมีเป็นปลั๊กเสียบแบบตรงรุ่นนะครับตรงรุ่นของรถเลยนะครับแต่ละยี่ห้อนะครับที่ ทักมานะครับก็ สามารถแจ้งรุ่นรถมาได้ปลั๊กเสียบจะเป็นปลั๊กเดียวตรงรุ่นกับรถที่เราเสียบนะครับอุปกรณ์ก็จะมีกล่องให้แบบนี้นะครับสาย1เส้นนะครับก็มีปลั๊กเดิมเหมือนกับรถของท่านนะครับแล้วก็มีปลั๊กที่ให้อีกหนึ่งปลั๊กสำหรับเสียบแทนปลั๊กเดิมนะครับตัวนี้จะไปเสียบแทนปลั๊กที่เสียบอยู่กับรถนะครับก็กล่องจะมีปุ่ม control นะครับอยู่ตรงนี้ปุ่มเดียวใช้งานง่ายมากนะครับจะมีตัวเลขโชว์ตรงนี้เป็นตัวเลขดิจิตอลนะครับ0 1 2 3 4 5 6 7 8 A B C H นะครับมีแค่นี้เองนะครับกดตรงนี้นะครับก็จะวนไปเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้กับรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับแค่เสียบปลั๊กตรงนี้แทนปลั๊กเดิมนะครับที่คันเร่งของท่านนะครับแล้วก็ตัวเอาปลั๊กเดิมของคันเร่งมาเสียบกับ ปลั๊กตัวนี้นะครับก็ใช้งานได้ทันทีนะครับสตาร์ทรถใช้งานได้ทันทีไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับสินค้าตัวนี้นะครับ ทางร้านรับประกันให้นะครับว่าติดตั้งแล้วนะครับรถจะออกตัวได้ดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน 100% นะครับหากติดตั้งแล้วนะครับไม่เห็นผลนะครับทางร้านเรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับสำหรับกล่อง Jumper Horse นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกล่องเครื่องเร่งไฟฟ้านะครับก็สามารถนะครับติดตั้งได้นะครับกับรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะครับเนี่ยจะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อก็จะมีตัวกล่องกับตัวสายไปให้นะครับ อย่างตัวนี้นะครับจะเป็นกล่องหมายเลข1นะครับก็จะสามารถติดตั้งได้กับรถ Vigo นะครับ Fortuner นะครับ Innova นะครับรถตู้ Commuter นะครับตัว Prado พวกอะไรอย่างเงี้ยครับติดได้หมดเลยนะครับกล่องเบอร์2นะครับก็จะสามารถติดได้กับรถ Vios Altis นะครับ Camry Yaris นะครับ New D-Max นะครับ Subaru XV นะครับแล้วก็ รถอื่นๆก็สามารถติดตั้งได้นะครับ กล่องก็จะเป็น ในโปรแกรมของรถแต่ละรุ่นตรงรุ่นนะครับสำหรับกล่องเบอร์ 3 นะครับ ก็จะเป็น สำหรับรถ New Vios นะครับ New Altis นะครับ New Camry New Yaris นะครับ เป็น Revo นะครับ สามารถติดได้นะครับ New Fortuner นะครับ รถตู้ Alphard นะครับรถ Sienta นะครับ CHR นะครับ ตัว Camry นะครับ ปี 2019 อะไรเงี้ยติดตั้งได้หมดเลยนะครับ ก็มันจะมี เบอร์ 8 นะครับ ก็จะเป็นของในรูปของตัวรถนะครับ ของ Navara นะครับ Colorado Trailblazer นะครับ แล้วก็ New Navara นะครับ แล้วก็จะมีพวก Chevrolet Cruze Trailblazer พวกนี้ติดกล่องเบอร์ 8 แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ท่านใดนะครับ เบอร์ 10 ก็จะเป็น Nissan March นะครับ Almera นะครับ Teana นะครับ Forza นะครับ Sylphy นะครับ แล้วก็เป็น Teana ติดได้นะครับ Cube นะครับ Juke นะครับโน้ตนะครับ Almera 2020เนี่ยติดกล่องเบอร์ 10 นะครับ จะเป็นลักษณะนี้ Captiva นะครับ ก็ติดได้นะครับ Mazda D-Max นะครับ Colorado Mazda 2 Mazda 3 CX-5 นะครับ Hyundai Sonic นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากจะสั่งซื้อนะครับ ตัว กล่องคันเร่งไฟฟ้า Jumper Horse ตัวนี้นะครับ 13 step เนี่ยนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมมานะครับ ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ ติดตั้งง่ายมากครับ ท่านสามารถสั่งซื้อผ่านเพจ OBD Shop นะครับมา ติดตั้งเองได้ที่บ้านเลยนะครับ แค่เสียบปลั๊กนะครับ ดึงปลั๊กเดิมออก เอาปลั๊กของกล่องคันเร่งไฟฟ้าเสียบเข้าแทนนะครับ แค่นี้ก็ใช้งานได้ทันทีนะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟใดๆทั้งสิ้นนะครับ สินค้านะครับก็มีการรับประกันให้นะครับถึง 3 ปีเต็มนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนราคานะครับรบกวนสอบถามนะครับ ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ หรือทักที่เพจ Facebook OBD Shop ได้เลยนะครับ สินค้ามีพร้อมจัดส่งนะครับ ติดตั้งง่ายมากนะครับ ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ ติดตั้งแล้วไม่เห็นผลนะครับ เรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับรถออกตัวดีขึ้นนะครับรถไม่รอรอบคันเร่งไม่หน่วงนะครับ เร่งแซงรถคันหน้าได้อย่างมั่นใจแน่นอนนะครับ ดีกว่าเดิมชัดเจนนะครับ ทางร้านเราการันตีให้นะครับ แล้วก็เป็นปลั๊กเสียบที่ตรงรุ่นด้วยนะครับ สามารถติดตั้งได้เองนะครับที่บ้านหรือจะขับรถมาที่หน้าร้าน OBD Shop ของเรานะครับ มีบริการติดตั้งให้ฟรีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากให้รถออกตัวดีขึ้นนะครับเร่งแซงได้ ดีกว่าเดิม คันเร่งเบาขึ้นนะครับ ก็สอบถามเพิ่มเติมมาได้เลยนะครับ ที่หมายเลข 0899695708 นะครับ
สังเกตว่าเป็น Speed Rider Extra นะครับ Jumper Horse นะครับ ก็กดนะครับตรงนี้ศูนย์คือการปิดกล่องคันเร่งใช้คันเร่งเดิมของรถนะครับ เมื่อเรากดไปอีกหนึ่งครั้งก็เป็น step หนึ่งนะครับสองนะครับสามสี่ห้า หก เจ็ด แปด นอกจากนั้นยังมีโหมด A นะครับ เป็นโหมด auto นะครับ คือกล่องจะคำนวณ ค่าให้อัตโนมัติจากแรงเท้าที่เรากดจากคันเร่งนะครับ ว่าเรากดลึกเท่าไหร่เป็นเลขเป็นระดับอะไรนะครับ กดเบาก็จะเป็นระดับอะไรประมาณนี้นะครับ โหมด B นะครับ คือโหมดขึ้นเขานะครับ ก็จะทำให้รถเราเนี่ยเวลาขึ้นเขาเนี่ยมีแรงนะครับ ฉุดที่ขึ้นเขาได้ดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ตรงนี้ลองใช้ดูได้นะครับ โหมด C คือโหมดปิดควันนะครับ ที่มีมาให้ใน Speed Rider Extra ตัวนี้ด้วยนะครับ ปิดควันดำนะครับ ส่วนโหมด H นะครับ จะเป็นโหมดเดินหอบนะครับ ก็ สามารถใช้ได้นะครับนี่จะเป็นลักษณะการโชว์ท่อไอเสีย เสียงท่อไอเสียเดินหอบนะครับ